สาแก่ใจมึงยังอ่ะ
ขอบคุณมากเพื่อนมากขอบคุณมาก
อยากจะถ่ายงานนั่งเลย <laughs> โปรดิวเซอร์กูนั่งอยากจะถ่ายงาน เขาชื่ออะไรนะเขาชื่อน้องอะไรนะ
แม็ก
น้องแม็ก
แม็กโฮเอ็ม
เขาเป็นเจ้าของอะไรเขาเป็นเจ้าของอะไร
เป็นเจ้าของกางเกงยีน
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปคุณ
เฮ้ยสุดยอด
นี่
ไหนดู เออว่ะ
คุณก็ใช้
เฮ้ย
limited edition
limited เหรอ
แม็กมันทำให้
ตัวเดียวเลยเหรอ
นี่ไง pre-order ตัว 18,000
18,000
18,000มีคราบเยี่ยวกูด้วย
แต่ผ้าดูเหมือน Uniqlo ไง
แบรนด์เขาเลยเขารู้ว่าเราชอบผ้าสไตล์นี้
อ๋อโฮเอ็ม
ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พาท่านมาอยู่ที่บ้านของ
แม็กโฮเอ็ม
ทำไมมันไม่ให้เรานั่งรอตรงนี้วะ
ไม่รู้เนี่ยเมื่อไหร่จะเรียกเข้าบ้านก็ไม่รู้เนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ย
เปิดรายการตั้งนานแล้วไม่เรียก
ไม่เรียกไม่อะไรเลย
เอกสาร
เอกสาร
ไม่เคยมีรายการไหนเป็นอย่างกูอ่ะ
ตู้ใบนี้ก็น่าจะมี250,000
ไอ้แม็กจริงๆภาพลักษณ์ตอนมันถ่ายคลิปมันก็ดูสะอาดนี่ว่ะทำไมของที่ตู้สกปรกวะ เมื่อกี้เขายกมือทำไม
เขายกมือเขาบอกว่าอีก5 นาทีค่อยเดินไป
ทำไมอ่ะ ก็เดินเลยทำไมอ่ะ
เลี้ยงแกะด้วย
เลี้ยงแกะด้วยดิ
แต่รองเท้าแม็ก
รองเท้าลูกเขา
โอเคเขามีลูกชาย
เป็นไงให้เราเข้ามาในบ้าน นี่ซื้อมาใหม่16,500,000ตีเพชรตัว limited
มิวเซเว่นเนี่ยนะ limited เลยเหรอ
ครับอาจารย์สบายครับเดี๋ยวผมรอแม็กอยู่ครับนั่งสบายเลยครับครับแม็กยังไม่มาใช่ไหมไม่มา
ยังไม่มา
เฮ้ยเขารสนิยมดีเนี่ย
เฮ้ย
เขารสนิยมดีเนี่ย
อ๋อเห็นบอกหลังคาบ้านรั่วไงจะไปติดหลังคา
เดี๋ยวถามคนใช้ที่บ้านไอ้หนู แม็กไปไหนแม็กพี่แม็กไปไหนพี่แม็กไอ้หนู
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
เข้าห้องน้ำไอ้หนูไปตามให้หน่อยไอ้หนู
ได้เดี๋ยวโทรไปตามให้
ไอ้หนูไปตามให้หน่อยไปพี่หน่อยพี่ไปถ่ายรายการไอ้หนู
นั่งครับ
เฮ้ยบ้าที่พี่เป็นแขก ไอ้หนูไปตามให้หน่อยหนูไปตามให้หน่อย โทรจริงด้วยไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นหรอกเล่นละครไม่เป็นหรอกไอ้นี่มันเล่นละครไม่เป็นหรอก นอน
อ๋อเหรอ มึงนัดใครมา
ถามจริงนอนยัง
นอนแล้ว
นอนแล้วเหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวาน คุณมาอยู่บ้านมั้งตั้งแต่กี่โมง
เดี๋ยวมึงใครเนี่ยถามกูจัง
คุณไม่ต้องรู้ผมเป็นใครคุณไม่ต้องรู้ไอ้แผลนี้ทำอะไรมาวะ
เตะปากคน
เห็นป่ะก็ต้องเล่น ก็ต้องเล่นพี่ตูนสวัสดีพี่ตูนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม็กด้วยสวัสดีสวัสดีสวัสดีผมนั่งไหนผมนั่งไหนผมนั่งไหน
สบายใจ
เป็นปรมาจารย์ผม
ที่ไปเรียนนวดเท้ามานี่เก่งยัง
อะไรนะฮะ
ที่ไปเรียนนวดเท้ามา
เก่งฮะอาจจะได้ มึงพูดเองนะไอ้ตูน คุณเป็นไอดอลเขาเนี่ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้นพี่
FC เขา FC เขาผมชอบ
เลยพี่
ใช่ใช่ช่องเขา YouTube
YouTube ชื่ออะไรชื่อช่องอะไร
ซอสซอสซอส
ใช่ปะ
ใช่พี่ S Z A U Z พี่
A U Z นี่ไง
โพสไปปีนึงคนดู900คนแล้ว
ใช่
เอาอยากถามในไอดอลวันนี้ให้เกียรติคุณถาม
โอ้โหไม่ได้ไอ้ขนาดนั้นพี่ผมก็
ถามเราก็อยากรู้ว่าวันนี้เห็นแม็กอะธรรมดาแม็กก็ขับซุปเปอร์คาร์
นั่นนี่ชอบได้ลม ไม่กูจะได้ดูคนดูจะได้ด่ามึงไงว่ามึงไม่ให้เกียรติเจ้าของบ้านไม่ให้แขกเกียรติเชิญคนดูจะได้เพ่งเล็งไปด่าที่มึงเมื่อก่อนเราดูช่องนาย
ครับ
เราก็เห็นนายขับซุปเปอร์คาร์
ครับ
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น ทำไมอยู่ดีมาขับรถญี่ปุ่น 90
จริงๆก็ชอบรถญี่ปุ่นชอบรถ 90 อยู่แล้วด้วยแต่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าพ่อกับแม่เราเคยพูดแบบมาเรื่อยๆแบบรถมือสองมันพังนู่นพังนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบใช้แล้วแบบว่าเราใช้ทำงานเราขับไปสยามเราขับไปโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากใช้รถที่มันแบบว่าใช้ทำงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามันปลูกฝังมาแต่เด็กไงว่าแบบมันพังเรื่อยๆเดี๋ยวว่าขับแล้วมันพังนู่นพังนี่อะไรเงี้ยจนได้มารู้จักพี่ตูน ตอนนั้นไปซื้อโมเดลด้วยกันโมเดลรถ เราก็ซื้อโมเดลรถญี่ปุ่นอะเราชอบอะ
ให้ไล่ฟังไหม
ครับ
อาจารย์มึงใช่ไหม
อาจารย์
มึงเคยรู้ไหมว่าอาจารย์ชวนกูตอนตี 2ตี 3ไปหอการค้าเมื่อก่อนอาจารย์ขับแจ๊สนะน้ำมันติดดีเลยนะไฟแดงขึ้นเลยขับไปเฮ้ยตูนเพื่อนไม่เติมมันวะถึง ก็ไม่ว่าอะไรอะจอดรถเนี่ยแล้วก็นั่งใต้หอมีหมาเดินมีอะไรเดินแล้วถามตูนมาไหมวะ
ไม่เมียมันดูอยู่ว่ากูได้เล่าต่อ
ไม่ต้องพูดแมวเดินมาเขาก็สะกิดเฮ้ยโกแมวอ่ะอยู่ดีก็ ทำอย่างเงี้ยชั่วโมง
ทำไม
แล้วก็ชวนกูกลับบ้าน กูยังไม่เข้าใจถึงตอนเนี้ย ว่ามันชวนกูไปทำไม
ไม่เอาเรื่องจริงไม่ได้ว่ามึงไปทำไม
ไม่ต้องพูดหรอก
ผลดูอยู่ป่ะ
มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย มึงพูดไปเลย
ไม่ถ้าผลดูอยู่ก็สวัสดีครับ
เพราะมึงก็มีแผลเยอะ มึงก็มีแผลเยอะเนี่ยนับถือเป็นอาจารย์ได้ไงคนอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นเล่นเกมอยู่พี่ประมาณตี 1ตี 2บอกเอ๊ะไอ้แม็กไปอู่พี่อ๋อกันตอนนั้นเราก็เคยได้ยินมาอู่พี่อ๋ออะไรอย่างเงี้ยพี่ไปตอนนี้เนี่ยแหละพี่กูไปเอาค้ำ
มึงไปอู่อ๋อ
ใช่
ไปเอาค้ำความเกรงใจมึงรู้จักปะวะ
กูไปซื้อของเขา
คันแรกของ 90 ที่เบิกเน่เลย
ก็อาจารย์พาไปนี่เองแหละวันนั้นไปซื้อโมเดลด้วยกันไปซื้อโมเดล i7 มา
เฮ้ยบ้าบอ
ผมอยากได้ i7 มากเลย FD3S ล้อ BBS สีดำโปร minor change พอซื้อมาเสร็จ ไปอู่ S Car
เฮ้ยพูดไปเล่น
พี่ตูนบอกเฮ้ยคันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วว่ะแม่งเหมือนโมเดลที่มึงซื้อมาทุกอย่างเลยก็วันนั้นก็เลยซื้อคันนั้นเลย คันแรก
แล้วก็เป็นคลิปที่ผมเห็นในโซเชียลที่ถอยไปหน้าบ้านกอล์ฟแล้วก็
ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นยังขับเกียร์ธรรมดานั่นคือการขับเกียร์ธรรมดาครั้งแรกเลย
เดี๋ยว ขับเกียร์ธรรมดาไม่ขับไม่เป็นไม่เคยขับเลย
ก็ถึงแบบว่าเราอยากได้แต่ว่าเราอย่างหนึ่งคือเรากลัวเสียกลัวขับแล้วเสียกลางทางสองคือเราขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นไม่เคยขับเลย
ตั้งแต่คุณเริ่มขับรถคันแรกในชีวิตคุณรถอะไรวะ
Civic EG พี่
เกียร์ออโต้
ของที่บ้านของแม่ใช่เป็นเกียร์ออโต้
EG ที่4ประตู
4ประตูสีน้ำเงินครับจำได้ครับคันแรกของที่บ้านเลยนะ
คือคุณไม่ได้ชอบรถซิ่งอะไรมาตั้งแต่เด็กถูกไหม
ชอบพี่แต่ไม่มีตังค์พี่ชอบก็คือสมัยก่อนนะผมเรียนโรงเรียนเซนฟังในเมืองทองเรียนโรงเรียนกับพี่ต๊อบเท่าแก่น้อยแก๊งพี่ต๊อบนี่โหมันโคตรเท่เท่แต่ตอนเขาอยู่ประมาณม.4 ผมประมาณม.2 ม.3 แกเป็นรุ่นพี่ผมประมาณ2 ปีแก๊งแกจะมีแบบพวกรถซิ่งแบบว่าเป็น RX-7 เป็น GTR เป็นอะไรอย่างเงี้ยขับไปโรงเรียนนะขับอยู่หน้าโรงเรียนผมก็นั่งมองโคตรเท่เลยว่ะเราก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็เท่เท่สุดเป็นดาวโรงเรียนเลยขับซีวิก3ดอ โหแม่งโคตรเท่เท่มาก
ชอบรถแต่สถานะที่บ้านไม่เอื้ออำนวยอยากจะเท่เหมือนเพื่อนพอเสร็จปุ๊บอ่ะคุณอยากถามตอนที่คุณอยู่ในรถ เริ่มเข้ากิจการกางเกงยีนแล้วกางเกงยีนแล้ว
ผมอยากรู้ว่าไอ้ จุดกำเนิดของโฮเอ็มเนี่ย มาจากตรงไหนทำไมแม็กถึงทำกางเกงโฮเอ็มขึ้นมา
ก็นี่เพิ่งครบรอบ10 ปีไปเมื่อ2 วันที่แล้วเองก็ตอนนั้นทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานขายโฆษณา
เราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยถูกไหม
ก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่าไม่ได้ลำบากพี่ก็พ่อผมขายพระแม่ก็เป็นแม่บ้านแต่ก่อนแม่เป็นพนักงานขายของที่สยามแบบหลังปี 40 ต้มยำกุ้งเงี้ยมันก็มีแบบว่าคนที่แบบคนรวยสมัยก่อนนะเขา
ที่จะล้ม
ใช่พ่อก็ชอบซื้อพระเขาก็เก็บสะสมพระเขาก็ซื้อพระมาเรื่อยๆราคามันก็ขึ้นเรื่อยๆเขาก็ขายพระ
คือเริ่มต้นมาจากชนชั้นคนปกติ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานเพื่อเลี้ยงดูแล้วมันอยู่ยังไงอยู่ดีเฮ้ยนอนอยู่บนห้องแล้วคิดว่ากูจะทำกางเกงยีน
แบบนั้นเลยพี่ก็คือตอนนั้นผมเรียนปริญญาโทไปด้วยวันหนึ่งผมก็เลยลาออกหมดเลยลาออกจากที่ทำงานไม่บอกที่บ้านเนี่ยนะไม่บอกพ่อแม่ แล้วก็ลาออกจากมหาลัยแล้วก็มาทำธุรกิจเอง
ไม่แล้วมันเริ่มยังไงไงคือชอบกางเกงยีนอยู่แล้ว
ใช่ผมชอบผมซื้อมาจะเป็นกางเกงนูดี้กางเกงดีเซลอะไรอย่างเงี้ยกางเกงแบรนด์ญี่ปุ่นผมชอบญี่ปุ่นผมเก็บเงินประมาณ3 เดือนผมซื้อนูดี้มาตัวหนึ่ง6,400ก็ใส่อยู่นั่นแหละใส่อยู่ตัวเดียวชอบมาก
แต่กูไม่เคยมีความคิดว่ากูนอนอยู่ในห้อง
กูต้องทำกางเกงยีนค่ะ
ไอ้สัตว์พวกนี้กูซื้อทำกางเกงยีนวะ
อยู่อย่างนี้แล้วโลกกลมมากรู้ป่ะ
กลมอีกแล้ว
ชื่อพี่เอ็กซ์แล้วพี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นเพื่อนพี่ตูนอีกสมัยก่อนก็คือเขาขายกางเกงยีนผมเคยเอากางเกงยีนเขาไปขายที่มหาลัยงานแบบงาน marketing อะไรอย่างเงี้ยขายไม่ได้ตัวเลย
กูตั้งแต่คุยกับมันมาเนี่ยยังไม่มีตรงไหนแค่รู้ว่ามันชอบกางเกงยีนเฉย
เราเป็นคนตัวเตี้ยไง100สูง170กว่ามาตรฐานชายไทยทั่วไปพอใส่แล้วมันไม่สวยเราก็ต้องเอาไปแก้ชอบไปแก้ให้มันเข้าทรง
แก้ขาเย็บเข้า
แล้วแถวบ้านมีโรงงานยีนอยู่ผมขับผ่านทุกวันเลยจนวันหนึ่งผมก็ขับเข้าไปบอกว่าพี่ทำอันนี้ให้หน่อยผมอยากได้กางเกงทรงเนี้ยแล้วออกแบบเองอะไรอย่างเงี้ย พอจะทำให้ได้ไหมบอกว่าขั้นต่ำผลิตก็ต้อง100 ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนั้นมีอยู่100,000แล้วขอแม่มีประมาณ100,000 200,000อะไรเงี้ยก็บอกว่าทำยีนขึ้นมาล็อตนึง เป็นของที่ผมดีไซน์เองอะไรเงี้ยแล้วก็สมัยก่อนมันไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเว็บบอร์ดคณะ marketing
แล้วปริญญาโท
จุฬาอินเตอร์เป็นนิเทศ
เข้าใจ
ความรู้จากที่เว็บบอร์ดสมัยก่อนมันมีเว็บบอร์ดไม่มี Facebook ผมนั่งเข้าเว็บบอร์ดที่เกี่ยวกับกางเกงยีนหมดเลย ใช่มันจะมีเว็บฝากรูปเราตอนที่ผมทำอ่ะผมก็บอกว่าสั่งของมาจากญี่ปุ่นแล้วเราก็ถ่ายรูปลง Photobucket ฝากรูปกว่าจะลงรูปหนึ่งอ่ะแม่งใช้เวลาประมาณ15 นาทีที่จะลงรูปเดี๋ยวนี้2 วิเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปปุ๊บขึ้นแล้วผมชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่นมันจะมี story ว่าผ้าเนี้ยกว่าจะทอออกมากว่าจะย้อม 10 รอบย้อม indigo เสร็จออกมาตากแล้วก็ย้อมแล้วก็ไปตากย้อมจนผ้ามัน fade สวยสมัยก่อนนะมันต้องใส่กางเกงยีนแบบ 2-3 ปีให้มัน fade เป็นรอยเป็นผ้าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเรื่องราวของมันผมก็ชอบเรื่องราว เกี่ยวของญี่ปุ่นตรงนี้ด้วย
ถ้าคุณคุยเรื่องนี้ไอเนี่ยเข้าใจ
ใช่ผมเข้าใจ
แต่ผมไม่เข้าใจ
มันเป็นเสน่ห์ของผ้าดิบผ้ากางเกงยีนมากกว่าใช่พอเลิกงานปุ๊บอ่ะเป็นอย่างแรกเลยที่ผมจะก่อนกลับบ้านผมจะแวะเข้าไปกินเบียร์ไปกินข้าวอะไรกับเขาที่เจ้าของโรงงานอ่ะ
ใช่ใช่กางเกงยีน
อืม
เออ
ไปคุกคีอยู่เขาให้เขาสอนทุกวันนี้ผมว่ามีจักรตัวหนึ่งมีอันหนึ่งเนี่ยผมเย็บกางเกงยีนขึ้นมาเป็นได้ตัวหนึ่งเลยใช่
อืม เย็บได้ เย็บเป็น
เวลาผมบ้าอะไรผมบ้ามากเหมือนตอนรถอย่างเงี้ยผมอยู่อู่ผมไปอู่ทุกอู่แล้วผมอยู่อู่ได้ทุกวันทั้งวันเลยนะผมก็นั่งดูว่าแต่ก่อนไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์เลยตอนนี้ก็พอตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
เออ
ผมเข้าใจกิตติศัพท์คุณจากพี่ตูนน้องแม็กเนี่ยมันบ้าอะไรเนี่ยมันบ้าจริงจัง
ไปให้สุด
มันจะไปสุดขีดเลย
อืม
ถ้าบ้ารถวันนี้รถซุปเปอร์คาร์ก็สุดไปเลยคราวนี้มาเป็นรถญี่ปุ่นก็สุดโต่งไปเลย
อืม เออ
กางเกงยีนก็สุดโต่งไปเลย
มันก็ไม่ส่ง มันก็ไม่ได้ถึงกับสุดโต่งมันมีสุดกว่าเราอีกแต่ว่าเรา
สุดแล้วตอนนี้
ไม่
มันอาจจะไม่สุดโต่งแต่มึงก็
เราที่ว่าเรา
ไม่ใช่คนดีอะที่ซื้อของขนาดนี้
พอไหวมากกว่า เราที่เราพอไหวแบบว่าเราไหวมากกว่าไม่ได้เดือดร้อนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เออ
อืม
เดือดร้อนลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บ่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ตอนทุกวันนี้
เอาไงให้เคลียร์ให้ไหมเมีย
ก็บ่นอยู่ อุ้ยผมตบงานตบเมียงานอดิเรกอยู่แล้วถามพี่ตูนได้ประมาณนี้
วิธีที่มันสอนคือสอนให้พูดต่อหน้ากล้อง
อ่า
พูดให้ดุดันเข้าไว้
พอหลังกล้องอ่ะ
หลังก็ไอ้นี่หมอบกูเห็นแล้ว
อาจารย์ผมเหมือนกัน
ใช่นี่หายไปไหนไม่รู้ 3-4 วัน
แกสอนผมหมอบว่ายังไงไม่ให้แบบเมียแบบว่าเห็นใจอ่ะ
เออ
ขวาจะลงก่อนแล้วซ้ายตามหรืออะไรนี่เขาจะเป็นคนสอนใช่เดี๋ยวเขาสอนดีเขาไปหาที่บ้าน3
ใช่ครับอาจารย์
4
ครับ
ตายเลยเหรอ
6เดินเข้าไปหาหายตัวไม่เจอนะ
เออเหรอ
มึงต้องหมอบนะ มึงถึงจะเห็นมันแอบอยู่ใต้โซฟา แล้วเมียเนี่ยเวลาเรียกกินข้าวเนี่ยเอาข้าวใส่กระมังอ่ะ
เออ เออ
แล้วตีนเตะเข้าไปใต้โซฟาไอ้นี่ก็นั่งกินร้องไห้ได้ปะ คือฟังมาเนี่ยน้องๆอาจจะไม่ได้สาระนะ
เออ
แต่อย่างหนึ่งที่จับใจความและเข้าใจได้
อืม
คนเราถ้า มันศึกษาอะไรอ่ะ จริงจังกับมันอ่ะ
รู้ถึงแก่นแท้
มันได้หมดทุกเรื่องอ่ะ
อืม
แต่ก่อนทำอย่างเกงยีนตอนนั้นพอมาเริ่มทำเสื้อปุ๊บ
อืม เออ
ก็ มีคนจีนเดินมาเขาบอกว่าเขาสั่งไว้ก่อนถ้าเสื้อทำ50ตัวเอง100ตัวเนี่ยขายตัว 3,000 กว่าบาท
อืม โอ้โห
50ตัว100แล้วคิดดูเมื่อ10 ปีที่แล้วพี่กางเกงยีนตัว 2,000 นี่โคตรแพงเลยนะ
อืม
ผมขาย 8,900 เลยนะเพราะทุนแม่งมาแพงเพราะผ้าของอะไรเงี้ยผม
อืม
ของคุณดีของคุณดีของคุณดี
สั่งมาจากญี่ปุ่นหมดเลย เอาถ้าเอามาเทียบแต่ก่อนถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นกับแบรนด์ผมมันก็ คือวัตถุดิบมันจะคล้ายๆกันเลยแต่แบรนด์ญี่ปุ่นนั้นขายหมื่นกว่า
อ่ะเขามี branding ด้วยไง
ใช่แต่ว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าคนที่มีเว็บบอร์ดอะตามเว็บบอร์ดมีก็มีกลุ่มลูกค้ามีเด็กๆ น้องๆอย่างเงี้ยพอเปิดร้านวันแรกก็หมดเลยล็อตแรก 88 ตัว
เดี๋ยวมึงสัมภาษณ์แม็กต่อ
ทำไมวะ
ครับ
เดี๋ยวกูกับไอ้ตูนไปแล้ว
ไปทำอะไรวะ
ทำเก่ง
มันฟลุกพี่แล้วแต่ว่าตอนนั้นมันก็จะอยู่แค่อยู่ได้
อืม
ก็เป็นแสนแต่ว่าไม่ได้โอ้โหมีเงินเหลือเก็บเยอะอะไรเงี้ยแต่พอมาได้จีน มาสั่งผม 500 ตัว ผมก็เที่ยวเอาดีวะเพราะผลิตแบบเรามีช่างแค่2-3คนอ่ะ
อ่า
เออแล้วตอนนั้นก็จ้างเขาด้วย ก็วัดเลยอ่ะก็ทำเลยสั่งทำมา
อ่า
แล้วไม่เก็บมัดจำจีน
แล้วเก็บไงผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็พูด
คือเหมือนว่ามันเดินเข้ามาสั่งเลย
ใช่บอกว่าที่หน้า
谢谢啊，中全也谢谢啊，谢谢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 
เออเออเออ
ครับ
เฮ้ยผมชอบตัวนี้มากเลย สั่งเลย 500 ตัว
就给我给口给和手家，谢谢谢。
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาเอา
ใช่
อืม
ประมาณนั้น
ไอ้เฮียนี่เขาไม่ขำกันเลย
ไม่มันพอนึกถึงตอนนั้นแล้วก็แบบว่าเออมันก็ถ้าไม่มีวันนั้นผมก็ไม่มีวันนี้นะ
แล้วพอสั่งเสร็จแล้วติดต่อ contact ไงอ่ะ
ไม่มี contact
อ้าว
ผมก็ทำมารอเลย
ไอ้เฮียทำไมไม่มาล่ะ
ก็นั่นแหละดิไม่มาก็คือโอ้โหวัดดวงเลย
เย็ดเป็ด
แล้วมันมา
มาเงินใส่กระเป๋าเดินทางมา
อ่า
ใส่กระเป๋าเดินทางมาวาง แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวมาเอา3,000 ตัว
บ้า
ทีนี้แหละผมบอกว่าหาช่างบอกว่าหัวหน้าช่างผมสร้างโรงงานเลย
ก่อนจะมึงจะหาช่างหาอะไรไหมมึงได้ถามเขาไหมว่าเขาเป็นใคร
ไม่หาไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง
ไปเถอะไม่สัมภาษณ์แม่งเลยเฮีย
ก็แต่แฟนผมอะเขาเป็นแอร์แฟนผมที่เขามาช่วยธุรกิจเขาเป็นแอร์อีว่าพูดภาษาจีนได้
แต่ว่าราคาเขาไปตัวเท่าไหร่ล็อตแรกล็อตแรก
2,400 ลด50%
ไอ้ Mister China คนเนี้ยมันเอาไปขายในจีนตัวเท่าไหร่
ไม่รู้เคยรู้ว่าราคาเคยพุ่งเป็นหมื่นเลย เพราะว่าเขาเอาไปให้เจปาร์คแล้วก็คริสวง EXO อ่ะเป็นวงของเกาหลีจีน
อ๋อ
แล้วก็เป็นนักร้องเกาหลีดังๆอ่ะผู้ดาราจีนอ่ะ
อ่า
คนจีนคนนี้เป็นคนการตลาดที่จีนเขาเอาเสื้อของผมอ่ะเอาไปให้พวกนี้ใส่ คือแบบปั้งเลย
โอ้โห
แบบก็พลิกชีวิตอ่ะ แล้วตอนนั้นผมหยุดทำยีน2 ปีนะ ไม่ทำแม่งอ่ะ <laughs> เข้าใจว่าเอาตังค์ก่อน
เอาแต่เสื้ออย่างเดียว
เอาตังค์ก่อน
ไม่มันเหมือนรู้ป่ะมันเหมือนสโลแกนที่มันตั้งอ่ะที่ผมเคยดูคลิปในของช่องคุณอ่ะ
อืม
มันคือคุณชอบการพนันใช่ป่ะ
อืม
มันเหมือนการพนันเลยอ่ะ
วัดดวงอ่ะ
พอมาสักพักมาหลายเจ้า
เออ
เจ้านี้5,000เจ้านี้หมื่นเจ้านี้3,000มารัวเลย มาหลายเจ้าเลย ทีนี้บินมาทั่วเลย
คนก็รู้จักเลยโฮเอ็ม
ใช่ไปแคนาดา คนจีนมันอยู่ทั่ว คนจีนอยู่ทั่วโลก
ใช่ใช่
ตอนนั้นไปแคนาดา ไปอังกฤษไปนู่นเปิด shop ใหญ่โตให้แบบว่าทั่วโลกเลยอะตอนนั้นอะผลิตแบบผลิตส่งไม่ทันอะ
โคตรดีอะ
พีคสุดเดือนหนึ่งกี่ตัว
เดือนหนึ่งเหรอประมาณ10,000-20,000 ตัว ทุกโรงงานทุกวันนี้ไม่ได้มาจากทำจากกางเกงยีนนะทำจากเสื้อที่ทำจากธุรกิจที่ทำกับธุรกิจกับจีนมากกว่า
ตอนนี้แบ่งเปอร์เซ็นต์เลยกางเกงกับเสื้ออะไรดีตอนนี้
ไม่แล้วจีนอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะแต่ก่อนเราไม่รู้สินค้า limited มันคืออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราส่งไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆลายหนึ่งส่งไปเรื่อยลายหนึ่งส่งเป็นหมื่นๆ
ไม่มีวันหมดสักที
ใช่แล้วสักพัก มันไปแข่งตัดราคากันของมันล้นตลาดเราผลิตส่งไปเรื่อยๆมันก็ตัดราคาจากตัวละเขารับเราไปประมาณ2-3 พันเขาไปขาย8,000
อ่า
10,000พอขายเริ่มขายไม่ออกก็ตัดราคาลงมาเรื่อยๆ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 จนเท่าทุนแล้ววันดีคืนดีออเดอร์ไม่มีเลย
อืมอืมอืม
ช็อตเลยนะ
ช็อกสิ
เออ
โอ้โห
ผมช็อกนะผมตอนนั้นผมก็ช็อกเลยนะ
เออ
เออ
แต่มันคาบเกี่ยวจังหวะคาบเกี่ยวจังหวะที่รองเท้า Yeezy มันดังพอดีแต่ก่อนอะพวกต่างประเทศพวกคนจีนอย่างเงี้ยเขาใส่กางเกงวอร์มกางเกงขาจ้ำอะ
อืม
กางเกงขาจ้ำเพื่อโชว์ sneaker สวย
อ๋อ เกงเกงพละเกงพละ
ใช่
ๆประมาณนั้น
มีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตกัน
เออ
ต่างประเทศอะเขาใส่กันมานานแล้ว
อืม
เออเออ
ที่ผมผลิตส่งจีนส่งต่างประเทศนานแล้วแล้วคนไทยเพิ่งมาเริ่มฮิต
เออ เออใช่
แต่ผมก็มีประสบการณ์ในการทำกางเกงพวกนี้มาก่อนไงผมก็มาทำที่ไทยแล้วผมก็ได้ประสบการณ์มาว่าแม่งแบบ
อ่า
ทำไอ้นี่ไม่ได้แล้วทำ unlimited ไม่ได้แล้วคนไม่สนใจเราก็ประกาศเลย limited 88 ตัว
อ
เท่านั้นแหืละ
ม
พอประกาศวันจันทร์ใช่ไหมขายวันเสาร์วันอังคารมีคนมาเข้าคิวรอแล้วตอนนั้นก็สัญญาตัวเองว่าโอเคต่อไปนี้กูจะทำ limited อย่างเดียวละ
จำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดใช่
ไม่อยากให้สินค้าของเรามันล้นตลาดละ
แต่จีนใช่แต่จีนมันก็พอเขาบินมาเขาบอกว่าเจ้าของคาสิโนเป็นเจ้าของคาสิโนที่มาเก๊าเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนของผมเป็นหนึ่งใน 10อ่ะเป็น10เลยนะเจ้าเขาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวกูไป rebranding ให้ใหม่กูขอซื้อคนเดียวส่งให้กูคนเดียวแล้วกูจะเปิด shop ให้มึงที่คาสิโนด้วย
อืม
ผมเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยของผมเลยอะที่อยากว่า
เออ
อืม
มีอะไรที่เกี่ยวกับคาสิโน
เออ
เออเพราะคุณชอบอยู่แล้วเรื่อง
ใช่ ชอบเล่นกับเพื่อนมากกว่า
ใช่ผมเข้าใจคุณแต่
ชอบเล่นโป๊กเกอร์มากกว่า
ไอ้นู่นอ่ะ ไอ้นู่นไม่ใช่
ประมาณนั้นเราก็
ไอ้นู่นจริงจัง
เขาก็บอกว่าเราก็ส่งเขาเจ้าเดียวเลยทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้ก็มี
อืม อืม
shop ที่คาสิโนจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดโควิดอ่ะไอคนที่เขาเป็นเจ้าของ โฮเอ็มที่มาเก๊าอ่ะเขาจะเปิดที่สิงคโปร์
อืม อ
ใช่เปิด shop ที่สิงคโปร์ให้แต่ว่า
ืม
อืม
ตอนนี้มันมีเรื่องโควิดก็เลยหยุดโปรเจกต์ไปก่อนผมขายแค่นี้ผมอยู่ได้ครอบครัวผมอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมจำได้ว่าเคยมีประมูลใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่แพงมากเลยอ่ะเออจบไปเท่าไหร่
ครับ ประมูลแล้วก็ไปทำบุญหมดเลย
โดนจบไปเท่าไหร่นะตัวนั้น
แพงสุด600,000ครับกางเกงตัวนึงแพงสุด600,000
600,000
ไม่แต่ชีวิตแม่สุดท้ายเห็นไหม
อืม
คือดูได้สนุกด้วยนะได้ความรู้จากเขาด้วย
อืม ใช่
นะถ้าเกิดเราลงลึกมากกว่านี้ เราจะไม่เป็นคลิปที่เรามาถ่ายรถละ
ใช่
เราจะเป็นคลิปเหมือนการเจาะใจละ
มันมีสักประมาณ 4 EP อ่ะ
<laughs> จับใจ
พี่ดูสัญญาคุณากรจะต้องขึ้นเก้าอี้ละ
เออต้องมานะเออ
อันนี้เอาคร่าวๆส่วนมากกว่านี้รู้สึกประวัติคุณเองก็พูดอยู่ในช่องคุณก็มีเหมือน
ใช่คร่าว
ก็มีหลาย
กันใช่ไหม
ๆใช่
คุณก็ไปดูที่อื่นแล้วกันอันนี้เอาพอเป็นพื้นฐานเป็นกระสาย
ช่องครับ
เออ
เดี๋ยว EP หน้า พาดูรถดีกว่า
ใช่
พาดูรถพาดูของสะสมพาดูนู่นดูนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ใช่
ได้ครับตามสบายครับ
ได้ไหม เราจะ
ทำเหมือนบ้านตัวเองนะเพราะว่า
มันไม่เคยรู้ว่าเราเป็นยังไง
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกแล้วนะทำเหมือนบ้านตัวเอง
เดี๋ยวรู้
<laughs> เฮ้ยเขาพลาดอย่างแรงเลย
เดี๋ยวรู้ เขาว่าเราดู EP หน้า
ไอตูนชอบขี้บนโซฟาด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่ะทักสิ
สบายแล้ว
ทำไมอ่ะ ไม่หวัดดีก็เดี๋ยว EP หน้าต้องเจอจะหวัดดีทำไม ก็กูไม่หวัดดี ก็เดี๋ยว EP หน้าคนดูก็ต้องเจอกู ไม่ไหว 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 EP หน้าก็ต้องเจอ
มีไหมไม่มีใส่ได้พอดี
พอดี
พี่อย่าเก่ง
กาเรือหลายล้านที่ใครเต็มเลยเหี้ย
จะแต่งให้เป็นสตรีทไอ้สัตว์เป็นสตรี
ผมชอบหนังเรื่อง The Fast แล้วคันนี้ครับพี่ The Fast and the Furious yes
ไอ้ซาสึเกะเนี่ยมันจะชอบใบไม้
ใช่ครับอันนี้ก็ใบไม้มันเป็นสัญลักษณ์ของโคโนฮะครับ
เฮ้ย
G63 AMG
Figure that out. And I might have been down, not out. Only one thing I gotta know now. So are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the? Huh? Are you